มีคำถามหนึ่งที่น่าจะอยู่ในใจหลาย ๆ คนนะคะว่า เอ๊ะตกลงเราควรจะไปสายไหนดี เป็น specialist เจาะลึกไปเลย หรือว่าเป็น generalist กว้าง ๆ หลาย ๆ อย่างดีคะ บางคนอาจจะคิดไปถึงแบบ polymath เลยด้วยซ้ำ วันนี้เรามีข้อมูลน่าสนใจจากหลายแหล่งเลยค่ะ ที่จะมาช่วยกันสำรวจเรื่องนี้กัน มาลองแกะกล่องประเด็นนี้กันดูนะคะ
ครับผม คือการเข้าใจทั้งสองแบบทั้งข้อดีข้อควรระวังเนี่ยน่าจะช่วยให้เราตัดสินใจเรื่องเส้นทางอาชีพ หรือแม้แต่การพัฒนาตัวเองได้ชัดขึ้นเยอะเลยครับ
งั้นเราเริ่มที่ specialist หรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางก่อนเลยนะคะ จากข้อมูลเนี่ยข้อดีที่เห็นชัดๆเลยก็คือความรู้ที่แบบลึกมากๆทำให้เป็นที่ต้องการในตลาดเฉพาะทางมากๆค่ะ
ใช่ครับ ลึกจริง
แล้วก็ได้รับการยอมรับแถมค่าตอบแทนก็มักจะสูงกว่าด้วยนะคะ
ครับ อันนี้ชัดเจน แต่ว่าเหรียญมันก็มีอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะ คือข้อมูลก็ชี้ให้เห็นความเสี่ยงเหมือนกันครับ
ความเสี่ยงเหรอคะ เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือในยุคที่อะไรๆก็เปลี่ยนเร็วขนาดเนี้ยครับ ทักษะเฉพาะทางบางอย่างเนี่ยมันอาจจะล้าสมัยได้เร็วกว่าที่เราคิดนะ
อ๋อ จริงด้วยค่ะ
ครับผม แล้วพอเราโฟกัสอะไรมากๆ มุมมองเราต่อภาพรวมมันก็อาจจะแคบลงไปบ้างโดยไม่รู้ตัวก็ได้ครับ บางคนอาจจะรู้สึกเบื่อกับความซ้ำซากได้ด้วย
อืก็น่าคิดนะคะ ทีนี้ถ้าเราลองหันมาดูอีกฝั่งล่ะคะ ฝั่ง generalist หรือคนที่มีความสามารถหลากหลาย ข้อดีของเขาคืออะไรบ้างคะ
จุดแข็งเลยก็คือเรื่องความยืดหยุ่นครับ ปรับตัวเก่งมาก แล้วก็ความสามารถในการเชื่อมโยงความรู้ต่างๆ เข้าด้วยกันนี่แหละ
การเชื่อมโยงความรู้
ครับ ข้อมูลบอกว่าตรงนี้มักจะนำไปสู่ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆหรือว่าการแก้ปัญหาในมุมที่คนที่เป็น specialist อาจจะมองไม่เห็นนะครับ
ฟังดูดีจังค่ะ แต่ก็คงมีข้อควรระวังเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีแน่นอนครับ ที่หลายคนอาจจะกังวลเลยก็คือ ภาพลักษณ์ความเป็นเป็ดนี่แหละครับ
อ๋อ เป็ดที่ว่ายน้ำก็ได้ บินก็ได้ แต่ไม่สุดสักทาง
ประมาณนั้นครับ คืออาจจะถูกมองว่ารู้เยอะ แต่แบบว่าไม่ได้ลึกจริงสักอย่าง การจะสร้างความน่าเชื่อถือ หรือสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจว่าเราเก่งอะไรกันแน่เนี่ย อาจจะยากกว่านิดหน่อยในช่วงแรก ๆ ครับ ต้องใช้เวลา
แล้วการที่เราสนใจหลายอย่างทำได้หลายอย่างนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องไม่ดีหรือเปล่าคะ
จริง ๆ ข้อมูลที่เรามีนี่บอกว่าไม่เลยนะครับ ไม่ใช่เรื่องเสียหายเลย
อ้ามเหรอคะ
ครับผม ในยุคนี้กลับเป็นสัญญาณที่ดีด้วยซ้ำไป มันสะท้อนถึงสิ่งที่เรียกว่า learning agility คือความไวในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แล้วก็ adaptability คือการปรับตัวซึ่งแบบว่าสำคัญมากๆเลยครับ
แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประเด็นคือวิธีการนำเสนอมากกว่า ข้อมูลก็เตือนว่าต้องทำให้ถูกที่ถูกทางนะ ไม่ใช่ว่าพยายามโชว์ทุกอย่างที่เราทำได้ จนดูจับฉ่ายหรือว่าไปเสนอทักษะที่ไม่เกี่ยวเลย อันนั้นอาจจะส่งผลเสียมากกว่าครับ
พอเห็นทั้งข้อดีข้อเสียของสองขั้วแล้ว เหมือนว่ามันจะมีแนวทางที่ 3 ที่พยายามจะรวมข้อดีของทั้งสองอย่างไว้ด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ แนวคิดที่เรียกว่า T-shaped หรือบางทีก็เรียกว่า comb-shaped กำลังเป็นที่พูดถึงเยอะเลย
T-shape มันเป็นยังไงเหรอคะ
T-shape ก็คือตัว T เลยครับ แกนตั้งคือความรู้เชิงลึก อย่างน้อยหนึ่งด้านที่เราเชี่ยวชาญจริง ๆ ส่วนแกนขวางคือความรู้ที่กว้างออกไปในด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง พอจะเชื่อมโยงได้
อ๋อ มีทั้งลึกและกว้าง
ครับ ส่วน comb shape ก็คล้าย ๆ กัน แต่อาจจะมีซี่หวีหรือความเชี่ยวชาญหลายด้านหน่อย แต่ละด้านอาจจะไม่ลึกเท่า specialist คนเดียวนะครับ
แล้วการเป็น T-shape หรือ Comb shape นี่มันช่วยแก้ปัญหาหรือว่ามันดีกว่ายังไงคะ
ข้อมูลชี้ว่ามันช่วยเพิ่มทั้งความมั่นคงแล้วก็ความยืดหยุ่นเลยครับ คือความรู้ลึกเนี่ยทำให้เรามีหลัก แต่ความรู้กว้างช่วยให้เราปรับตัวได้ สร้างโอกาสใหม่ๆ จากการผสมผสานความรู้ แล้วก็ยังทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดีขึ้นด้วย เพราะเราเข้าใจบริบทที่กว้างขึ้นไงครับ
กลับมาที่เรื่องเป็ดนิดหนึ่งค่ะ ถึงแม้เราจะเข้าใจข้อดีของ generalist หรือว่า T-shape แล้วแต่บางคนก็อาจจะยังรู้สึกไม่มั่นใจอยู่ดี แบบว่าฉันไม่เก่งจริงสักอย่าง จะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไงดีคะ
อ๋อ เรื่องนี้ข้อมูลให้แนวทางไว้ดีมากครับ อันดับแรกเลยคือ ปรับมุมมองก่อนเลย
ปรับ mindset
ครับผม มองว่าเราไม่ใช่ไม่เก่งจริง แต่เราเก่งแบบองค์รวม หรือเป็นนักเชื่อมโยง จากนั้นลองหาจุดตัดของทักษะต่างๆ ที่เรามีดูครับ ว่ามันสร้างเป็นความสามารถเฉพาะตัวอะไรขึ้นมาได้บ้าง แล้วค่อยเลือกต่อยอดสัก 1-2 อย่างให้ลึกขึ้น ตามแนวทาง T-shape ที่คุยกันไป
แล้วก็ต้องรู้จักสื่อสารคุณค่าของตัวเองด้วยใช่ไหมคะว่า ความเป็นเป็ดของเราเนี่ยมันมีประโยชน์นะ
ถูกต้องครับสำคัญมากเลย ต้องหัดอธิบายให้คนอื่นเห็นภาพว่าความหลากหลายของเรามันช่วยอะไรได้บ้าง เช่น มองภาพรวมได้ดีนะ ประสานงานเก่ง หรือเรียนรู้เร็ว แล้วก็ลองมองหาบทบาทที่ต้องการคนแบบนี้ดูครับ อย่าง Project Manager Product Manager หรือแม้กระทั่งผู้ประกอบการเอง
ค่ะ
และสุดท้ายไม่ว่าจะเลือกทางไหน หรือปรับไปเป็นแบบไหนนะครับ อย่าหยุดเรียนรู้เด็ดขาด
สรุปแล้วก็คือ เหมือนว่าโลกยุคนี้อาจจะไม่ได้มีคำตอบตายตัวแล้วนะคะว่า specialist หรือ generalist ดีกว่ากัน
ครับผม
แต่แนวคิดแบบ T-shaped หรือ comb-shaped ที่ผสมผสานทั้งความลึกและความกว้างเนี่ย อาจจะตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่า แล้วการมีความสามารถหลากหลายจริง ๆ ก็เป็นเรื่องดี ถ้าเรารู้จักนำเสนอให้เหมาะสมนะคะ
ใช่เลยครับ และหัวใจสำคัญที่สุดเลยนะ ที่ข้อมูลทุกชิ้นย้ำตรงกัน ไม่ว่าเราจะเลือกเส้นทางไหน คือเรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learning ครับ อันนี้สำคัญจริง ๆ
ค่ะ งั้นสุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อนะคะว่า นอกจากการเลือกระหว่าง specialist กับ generalist แล้วเนี่ย เราจะลองเอาจุดแข็งของทั้งสองทาง มาสร้างเป็นเส้นทางเฉพาะตัวของเราเอง ที่มันใช่สำหรับเราจริง ๆ เท่าเรื่องงานและความสุขส่วนตัวได้ยังไงบ้าง
ขอแจ้งข่าวหน่อยจ้า ในที่สุดก็ตัดสินใจได้สักที หลังจากพอดแคสต์ลงตอนที่ 50 แล้ว จะเอาตอนถัดๆไปลงที่ช่อง @6Noxx9SoundLab แทน เพราะเท่าที่ทำมายอดวิวมันตีกับเพลงเอามากเกินไป ไปลดยอดวิวเพลงลงกว่าครึ่งเลย และแสดงผลก็มีปัญหา เลยตัดสินใจย้ายก่อนที่จะย้ายยากกว่านี้นะ ส่วน 50 ตอนคงไม่รีอัปโหลดใหม่ ยังคงเดิมไว้อยู่ในช่องนี้ต่อไป ถ้ายังไงฝากติดตามรับชมกันต่อที่ช่องใหม่ แต่คอนเทนต์มีประโยชน์อัดแน่นด้วยสาระเหมือนเดิมจ้า ฝากติดตามกันด้วยนะ